แม่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องออโต้
จิงโจ้เลย
อะตอม family นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่นานะคะ นาชำนี้ค่ะ อือ
เฮ้
ได้อากาศดีมากเลย แต่ก็อากาศดีแบบนี้แสดงว่าฝนกำลังจะตกนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาเก็บเห็ดค่ะ
มีเห็ดด้วยเหรอลูก
ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยอ่ะ เพราะว่าไม่ได้หา
ไม่เจอเลยค่ะ วันนี้มีแต่ต้นไม้กับต้นข้าวค่ะ
แล้วก็น้ำ อันนี้นะคะ นาเราอ่ะ อุ้ยนา น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเกือบเกือบมาตรงนี้เลย น้ำท่วมจน
น้ำดูนั้นลึกมากเลยนะครับ
น้ำดูสิ
ข้างๆ ข้างๆนาจะเป็นเหมือง เหมืองค่ะ เป็นเหมืองส่งน้ำ อันนะคะ นี่บรรยากาศของเขตตำบลชำนี้นะคะ นี่
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ชาวนาตัวน้อยหรือเปล่าลูก ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
แม่มีนาไหมคะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี แต่เรามาแอบดูนาคนอื่นเขา
ใช่ค่ะ นาตา
อันนั้น
มารับบรรยากาศนะคะ สดชื่นยามเย็น หลังจากเลิกเรียนนะคะ วันนี้น้องไปโรงเรียนกลับมานะคะ คุณแม่ก็เลยมาเที่ยวเล่น อุ้ยยกกระโปรง
ท่านผู้ ท่านผู้ชมเคยเห็นน้ำท่วมที่นาไหมคะ ถ้ามีบอกด้วยนะคะ
น้ำท่วมหมดเลย
ใช่ค่ะอะตอมเคยเล่นน้ำท่วมมันถึงตรงนี้เลย เท่าตรงไปยืนข้างล่างเท่านี้เลย นี่
อืม
สะดือเท่าสะดือเลย
อืม
แล้วก็แล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังจะตกด้วย ดูท้องฟ้าสิครับ ดูสิ ตรงนั้นมืดแล้วมาตรงนี้ยังไม่มืดดูสิแสงแดดจ้าเลย
มืดนิดนึง
อ่ะยังไม่กำลังฝนจะตก ใช่นะคะ
แถมเจอกันอีกละ
ให้อยู่โอเค
ดูนะคะบรรยากาศยามเย็นค่ะ ทุ่งนาเขียวขจีเลย อะไรนะ อะไรนะ วันนี้น้องอะตอมเตรียมเสบียงอาหารมาด้วยนะคะ ถึงเราจะมาแป๊บเดียวแต่น้องอะตอมก็กลัวจะหิว อันไหนอะตอมให้เพื่อนๆดูสิคะว่าน้องอะตอมเตรียมอะไรมาบ้าง พี่โตเตรียมอะไรมาบ้างมาดูสิ
หมดแล้ว
มีกระเป๋าค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
กระเป๋าเสบียงค่ะ
เราจะมีอันนี้ค่ะแซนด์วิช
มีของเล่นด้วยนะ
อ่ะนั่งลงดีๆสิลูก นั่งลงดีๆ
อันนี้แซนด์วิชปู
นี่
อันนี้แซนด์วิชรสปูอัดนะคะ อันเป็นขนม ขนม มีอันนี้สองอัน แล้วก็มีขนมโดนัทหนึ่งอันค่ะ เลือกเอาโทรศัพท์มาด้วยนะคะ สองเครื่อง แล้วก็มีน้ำสองขวดค่ะ
อ่ะแล้วพี่โต้ล่ะครับพี่โต้เอาอะไรมาบ้าง
อัพทูสไอบ้านใครมีป๊อปทูส
บ๊อบทูสเหรอ
บ้าน บ้านใครไม่มีป๊อปทูสกดหนึ่ง บ้านเอ้ยบ้านใครมีป๊อปทูสกดหนึ่งบ้านใครไม่มีป๊อปทูสกดสองนะครับ
นี่ค่ะ
พี่โต้อยากรู้เหรอลูกว่าเพื่อนๆเขามีหรือเปล่ามีใครเล่นเหมือนพี่อโต้บ้าง
ใช่ ใช่ นะอันนี้เด็กๆมีไหมคะอันนี้อ่ะถ้าใคร
ของเล่นโบราณ
ถ้าใครมีอ่ะกดมากดกดกด
คอมเมนต์มาบอกน้องอะตอมหน่อยนะคะ
คอมเมนต์ว่าถ้ามีหรือไม่มีนะคะหรือว่าเอาเป็นเป็นเป็น เป็นอิโมจิก็ได้นะแต่ว่าน่าจะไม่มีแหละน่าก็พิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์ไม่ต้องกดหนึ่งกดสองหรอกนะคะ ลูกอม
พี่โตเตรียม ลูกอม
เตรียมขนมแล้วก็ของเล่น อะโต้เตรียมเลยเลยน้องเตรียมคนเดียวเลย
ค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นค่ะบรรยากาศสวยๆเลย เด็กๆชอบมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีทุ่งนาอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะซึ่งไม่อันตรายน้ำไม่เยอะก็พาเด็กๆมามาดูได้นะคะมาชมได้มาดูได้ข้างๆบ้านเราหรือที่ข้างใกล้ๆบ้านเราเนาะเด็กๆจะได้เรียนรู้วิถีธรรมชาติด้วย
ทุกคนดูสิ
ตอนนี้นะคะตอนนี้คืออ่า นะคะนานาบางที่
ทุกคนดูสิมีจิงโจ้น้ำด้วยนะ
นาบางที่ก็สวยมากนะคะอีกอีกอีกที่หนึ่งค่ะตรงนี้คือตรงนี้ไม่มีต้นข้าวเลย
ทุกคนดูสิมีจิงโจ้น้ำด้วยนะ
มีไข่หอยเชอรี่ด้วย
มีจิงโจ้น้ำด้วยเหรอไหนไหนจิงโจ้น้ำ
ใช่นั่นไง
ไหนจิงโจ้น้ำ
นี่ค่ะ
นู่นนู่น
อู้นี่ไงคะเด็ก
นู่น
นี่
ๆเด็กๆเจอไหมคะนี่ค่ะจิงโจ้น้ำค่ะ
มีหนึ่งสอง
นู่น
นี่จิงโจ้น้ำ
สามตัวเลย
จิงโจ้น้ำ
มา นี่มันคือตัว
นี่ไง
อ่าเด็กๆเนี่ยอยู่ใกล้น้ำนะคะ
อะไร มันคือตัวอะไร มันอยู่เนี่ย
ไหนเอ่ ย
แม่ขา
มันคือตัวอะไร
น้องอะตอม
เหมือนเหมือนมี
น้องอะตอมเห็นแมงปอสีส้มค่ะหาง
มีอะไรก็ไม่รู้
นี
กุด่น่ะ
ตัวอะไรนะ
มีไข่หอยเชอรี่ด้วยนะครับ
ใช่ไข่หอยจะเยอะเลยนะคะ นะคะมีสัตว์น้ำนะคะตัวเล็กๆเต็มเลยค่ะเด็กได้เรียนรู้เยอะแยะเลย
อุ๊ย แม่ขาเมื่อกี้เหมือนตอมได้ยินอะไรกระโดด
มีจิงโจ้น้ำแล้วก็มี
อุ้ย
แมลงปอ
ดูสิ
อะไรลูก
น้ำไหล
อ๋อตรงนั้นมีน้ำไหลด้วยนะคะ อันนั้นน้ำที่เขาปล่อยจากเหมืองเนาะ
ก็จะเชื่อมา
ที่เขาปล่อยจากเหมืองค่ะ
พ่อแล้วก็จม
อันนี้ก็ผ่านผ่านอ่านาของชาวบ้านนะคะ
นี่กินลูกอมเหมือนประมาณนี้แล้ว นี่ค่ะ
เสบียงอะตอมค่ะ มีปลาตัวเล็กๆด้วยนะคะเด็กๆ มีปลาตัวเล็กๆด้วย
แม่ค่ะระวังนะคะ
เดี๋ยวเรา เรา เราต้องนั่ง ไม่ ไม่ให้อยู่ ไม่ให้อยู่ในที่อันตรายนะลูก เราต้องนั่งห่างๆ
เดี๋ยวจมน้ำ
กับขอบน้ำนี่นี่ปลาอะตอมเห็นปลาไหมคะ
เห็นครับ
นี่นี่นี่เด็กๆเห็นไปคะ นั่นนั่นนั่นปลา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 
ปลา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 
อ่ะเราต้องนั่งเงียบๆนะคะ
ปลาตัวเล็กตัวน้อย
เดี๋ยวเราต้องนั่งเงียบๆอ่ะนั่งเงียบๆอ่ะพี่โตนั่งลูกพี่โตนั่งลง
ว่ายไปก็ว่ายอุ้ย
อ่ะพี่โอโต้นั่งลง พี่โอโต้นั่งลงเงียบๆก่อน
มันคือปลามันคือปลาขยง
อ่ะ เราเด็กๆเดี๋ยววันนี้จะดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเห็นปลา ปลาตัวเล็กๆไหม อ่ะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ
แม่ขา
มีใครเห็นก่อนคอมเมนต์บอกได้นะคะ
แม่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 ขา เมื่อกี้อะตอมเห็นผุดผุดโผล่มาจากใต้น้ำด้วยค่ะ
น่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆที่เขาอยู่ในน้ำแน่เลย
จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำ
อ่ะจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำไหนไหน
นั่นไงถ้าใครเห็นก็เม้นมาเลยนะ
นั่นไงปลา
นั่นไง จิงโจ้น้ำ
ว้าว เด็กๆชอบไหมคะ
ชอบค่ะ แม่ดูสิคะ
อยากมาอีกไหมคะ น้องอะตอมอยากมาอีกไหมคะ
อยาก อยากมาค่ะแม่ขาน้ำมันไหลจนจะท่วมแล้ว และตรงนั้นมีต้นมันด้วยครับ
อ๋อ มีป่ามัน
ป่ามันแล้วก็ป่ายูคาครับ
สวนมัน นั่นนั่นจิงโจ้น้ำค่ะ เด็กๆเด็กๆ
เอ๊ะนี่ไง
เด็กๆเคยเห็นจิงโจ้น้ำไหมคะ เด็กๆเห็นจิงโจ้น้ำไหมคะ
ดูสิมันดีดมันเป็นจิ้งหรีดเลย
นี่ไงจิงโจ้น้ำ นี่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 อ่า เด็กๆเห็นจิงโจ้น้ำไหม
ใครเห็น
อันนี้ของจริงเลย ของจริงนะคะ
ไม่ใช่ภาพตัดต่อ
ว้าว
ไอ้นี่ไข่หอยชุดนี่ไข่หอยชุดนี่ไข่หอยชุดนี่ ไหน
นี่
เฮ้ยเอาต้นลองหยิบเดี๋ยวเราเราจับนะต้นเดี๋ยวลูกลองจับ
ไข่หอยเชอรี่
ให้ชมชม
อันนี้ค่ะ สีชมพูเล็กๆตรงนี้ค่ะ อ่า ถ้าดูในกล้องเหมือนจะเป็นไข่ อ่า จัก ไข่ตั๊กแตนแต่ไม่ใช่นะคะน้องๆ อันนี้เป็นไข่ ไข่
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะคะ ซึ่งหอยเชอรี่ตอนนี้ถ้าอยู่ในทุ่งนาก็ถือว่าเป็น อ่า สัตว์ตัวที่ทำลายต้นข้าวของชาวไร่ชาวนาเลย
ชาวนา
แต่ถ้าอยู่ในร้านอาหารก็เป็นอาหารชั้นเลิศเหมือนกันเลยนะคะ แต่ตรงนั้นนะคะจะต้องเป็นเชอรี่ที่ไม่ได้ น่าจะไม่ได้เก็บตามนา เพราะว่าถ้าไปเก็บตามนาเนี่ย ชาวนาเขาจะ เขาจะ เอ่อ หว่านยาฆ่าหอย
ดูสิไข่เชอรี่มีสามรัง
นะคะ ซึ่งอันตรายนะคะ
มีสามรังเลย
ใครที่ทานหอยเชอรี่ที่เก็บไปตามท้องไร่ท้องนานะคะ ใน ในหน้าข้าวอย่างเงี้ย ฤดู ฤดูปลูกข้าวอย่างเงี้ยค่ะ อันค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะ อ่า กำจัดหอยนาโดยการ ใส่ยาฆ่าหอยนานะคะ ระวังด้วยนะคะ
ถ้าใครลงไปนี่อันตรายสุดเลยนะ อันนี้คือ นี่คือต้นยูคา ดูสินี่คือต้นยูคาลิปตัสนะครับเนี่ยดูสิหนังที่ยาวเหมือน
ต้นยูคาลิปตัส
อย่างเหี่ยว
เออ มันคือมันผมรู้แค่สี่ชนิด นี่ดูแค่สองชนิด
ใหญ่ๆนะ แม่ขาดูสิของต้นยูคาลิปตัสเป็นไม้ไม้ผุเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นเปลือกของต้นยูคาลิปตัส
ต้นยูคาลิปตัสเขา
ที่เขา เขาก็เวลาเขาโตขึ้นเขาก็โตขึ้นเขาก็จะเหมือนเหมือนประเภทปูเหมือนเหมือนปูเหมือนกุ้งใช่ไหมเขาจะลอกคราบเพื่อจะให้เขาโตขึ้นโตขึ้นโตมาเขาลอกคราบ
เหมือนลอกคราบ
ทะเลาะครับ
ตอนที่เขาจะโตขึ้นค่ะ
นี่นี่ครับลอกคราบแบบนี้มันจะเป็นไม้ผุ
อืม
ต้นยู ต้นยูคาลิปตัสเอาไปทำกระดาษก็ได้นะครับ
เหรอ
เอาไปทำกระดาษ
โอ้โห ประโยชน์มากขนาดนั้นเลยเหรอไปทำยังไงได้อะลูก
ตอนที่ไม่รู้นึกว่าแต่เอาต้นไม้ธรรมดาที่เราเห็นทั่วทั่วไปจริงๆไม่ใช่นะครับ
ทุกคนดูนี่สิ มีคราบปูด้วยเห็นตัวเหยียบ
อืม
มันมีป
โอ้อันนีู้คือ ซากปูซากปูนานะคะซากปูนาที่ตาย
นี่ครับ
เนี่ย
นี่
มีกล้ามด้วย
นี่
เอาไว้ที่เดิม
โอ้เด็กๆเรียนรู้อะไรเนี่ยชอบไหมลูก
กล้าม ก็ ชอบค่ะแม่ดูสิมีกล้าม
มันสกปรกอย่าไปจับด้วยตอนจับ
อืม
ตอนไปกินอาหารให้ล้างมือด้วยนะ
ไม่ได้กินเลย ไม่เป็นไงตรงนั้น
นะคะอันนี้ก็เหมืองข้างๆนาเหมือนเดิมค่ะ
ใหญ่มาก
โหท้องฟ้า
เอาลมแรงมาก
เด็กๆดูดูท้องฟ้าสิสวยมาก แล้วก็ลมก็เย็นมากเล
นี่
ยลมเย็นมากเลย
นี่เดี๋ยวพัดต้นยูคาลิปตัสเอาไปทำกระดาษเอาไปทำเอาไปทำอะไรเนี่ย
เนี่ยนะคะ ก็จะมีต้นยูคาลิปตัสนะคะปลูกเป็นแนวนะคะแนวกั้นระหว่างเหมืองกับอ่า
ต้นใหญ่มาก
นาทุ่งนา อะไรคะตอม
แม่คะ เดี๋ยวอันนี้ห้ามบอกท่านผู้ชมนะ
น้องกระตอมกระซิบอะไรไม่รู้เรื่องค่ะเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ <laughs> น้องกระตอมบอกว่ามีเรื่องลับมีเรื่องลับรู้เฉพาะน้องกระตอมกับคุณแม่อ่าตอนนี้เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะหนุนรถรถ วันนี้เรามารถมอเตอร์ไซค์นะคะเดี๋ยวให้น้องกระโตอะตอมพาเดินทางหนุนเดินไปหารถลูกไป
จ้าจู
ไปค่ะนำ
ไปไป
ตามไปเลยค่ะตามพี่ออโต้กับน้องกระตอมไปเลยค่ะ
เว้ยทำไมมันเป็นกิ่งก้อนอย่างนี้
ไปค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาค่ำแล้วนะคะเดี๋ยวฝนตก
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว
อ่าตาม
เดี๋ยว
อ่าพี่ออโต้กับน้องอะตอมเลยค่ะ
ดูทุกคนระวังนะมันมีต้นหนาม
ได้อ่ะ เหยียบแล้วใช่ไหม
ไปเลยกลับบ้านกัน
ไปเลย กลับบ้านไปนอน
กลับบ้านไปอาบน้ำ
กลับ
อุ้ยแม่คะอาจจะเป็นแมงปอสีแดง
สวยมากเลย
สีแดงสองตัวเลย
ค่ะ แมงปอตัวสีแดงนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงปอแมงปอ
โอ้ยมีผีเสื้อด้วยนะ
คุณแม่
ผีเสื้อผีเสื้อเห็นไหม
น้องๆเห็นไหมคะ แมลงปอค่ะน้องๆว้าเด็กๆคนไหนยังไม่เคยเห็นแมงปอนี่นะคะอันนี้จากธรรมชาติเลยของจริงๆเลยนะคะเนี่ยว้าว
ไง ผีเสื้อ
สวยจังเลย แมงปอ
ทุกคนทุกคนรู้จักต้นนี้ไหม ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเฉลยให้นะ
อะไรคะน้องอะตอม
อันนี้ค่ะทุกคนรู้จักไหม อันนี้คือ
ต้นอะไรคะบอกเพื่อนๆสิ
อันนี้คือหญ้าเจ้าชูนะคะ
ทำไมถึงเรียกว่าหญ้าเจ้าชู้ล่ะคะ
เพราะว่ามันมีเยอะแล้วมันชอบไปติดคนอื่นเหมือนเป็นเจ้าชูค่ะ
อ๋อก็เลยติดอ๋อใครเดินผ่านก็ติดกางเกงติดเสื้อผ้าก็แบบนี้ลูก
นี่ นี่
อันนี้เป็น
ต้นอะไรก็ไม่รู้
เป็นนางฟ้า
แต่สวยมากเลยนะครับ
ดอก ดอกหญ้าป้ายต่อ
ไม่รู้ที่อย่างเงี้ยมันเหี่ยว
มันอยู่ที่
ไปค่ะ
อันนี้คือบาดได้บาดมือเป็นแผลได้อย่างเงี้ยเลย
อืม
มีใยแมงมุมด้วยนะครับ
เนี่ ยเป็นแผลอย่างนี้เลยนะ
นี่ค่ะ แต่ต้นหญ้าต้นหญ้าอย่างเงี้ยค่ะห้ามจับนะคะเด็กๆห้ามไปลูบนะถ้าเจอที่ไหนห้ามไปจับเลยนะ
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะแต่อันนี้อัดน้องอะตอมไม่ได้ตอนนี้บาดนะอัดน้องอะตอมไปเล่นกิฟ
ยาเจ้าชู้เต็ม
แล้วมันก็บาดเลย
ค่ะ
เลย
มีหญ้าเจ้าชู้เต็มเลยนะคะ
ดูสิ มีสีขาวด้วย
หญ้าเจ้าชู้เต็มเลย
แต่ดราม่านะที่น้องอะตอมยกกระป๋องเพราะน้องอะตอมกลัวสิ อย่าดราม่านะ อย่าไปกดไม่ชอบนะ
ไปเลยค่ะกลับบ้านกัน
โอเค
สนุกไหมลูกวันนี้เด็กๆได้อะไรบ้างลูก
ได้ได้ได้เห็นแมงปอปลาตัวเชียแล้วก็จิงโจ้น้ำแล้วก็ผีเสื้อค่ะ
ดูสิครับ
โอ้
อะไรลูก
ดูสิลมแรงมากเลย
อืม
หืม
ลมแรงมากน
โอ
กนก้
แม่จ๋า
นกนกนก
นะ
เด็กๆเคยเห็นรังอันนี้ไหมคะ รังนกอะไรลูกดูสิ
ไหน รังนกอะไร
นี่ไง เห็นไหม
เห็นเห็นครับผม
เด็กๆเห็นไหมคะมีรังนกอยู่ตรงนี้ค่ะ
ทำไมเป็นรู
อ้ายรังนกอะไรอะลูก
ทำไมมันเป็นรูอ่ะ
อ่ามีท่านผู้ชมคนไหนอยาก
เออมา เฮ้ย
คนไหนรู้ไหมคะว่าคือรังนกอะไร
อาลูก็เม้นมาเลยนะ
แม่
ห้อยต่องแต่งอยู่ข้างบน
อาโต อาโตรู้ครับมันคือรังนกอะไรครับ
รังนกอะไรลูก
หันไปทางนี้นะครับ
นกเอี้ยงไหม
มาหาความรู้กันนะครับ
ไหนไหนไหน
มันคือ ท่านผู้ชมครับ มันคือรังนกตระกูลเดียวกับ นกกระจอกกับนกกระจิบเอานกแม่
ว่ายว่ายดูดิเขาเล่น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 
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ คุณแม่มันไม่รู้อ่ะ
ว่ายว่าย นี่นะคะ สวยมากเลย
คุณแม่คะ
อ่าวันนี้นะคะเราก็จะกลับกันแล้วว่าค่ำแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดคลิปพร้อมกันนะคะ
อ่าเด็กๆลาเพื่อนลาเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ น้องอะตอมจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ
ค่ะ เอาต้องรอดูก่อน เดี๋ยวถ้าถ้ายังไม่ได้ไปเที่ยวก็มาเหมือนเดิมนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปพาไปดูสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลากันก่อนนะคะลากันไปก่อนค่ะบาย
บาย